สวัสดีค่ะ มาที่แบบฝึกหัดวิชาสังคมนะคะ เรียนคลิปวิดีโอเรื่องพุทธสาวกไปแล้วนะคะลูก ต่อไปก็ต้องมาทำกิจกรรมที่หนึ่งในแบบฝึกหัดของเราในหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ อ่ะ คนไหนเสร็จแล้ว โอเค เก่งมาก คนไหนที่ยังไม่ทำ ทำเลยนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติของพุทธสาวก สามเณรสังกิจจะนะคะ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง สังกิจจะจะถูกโจรเผาทั้งเป็น แต่สัปเหร่อช่วยไว้ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ไม่เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นลูกก็ขีดผิดลงไปในช่องว่างนะคะ หนึ่งจุดสอง สัปเหร่อใช้ตะขอเกี่ยวถูกหางตาของสังกิจจะ จึงรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ อ่ะ ถูกต้อง อ่ะ ขีดถูกลงไปเลยใน หนึ่งจุดสอง ในช่องว่างนะคะ หนึ่งจุดสาม พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าสามเณรสังกิจจะจะช่วยทำให้เหตุร้ายยุติลงได้ อ่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยให้สามเณรสังกิจจะเดินทางไปด้วยใช่ไหมคะ ในคลิปวิดีโอที่เราเรียนไปแล้วนะคะลูก อ่ะ ถูกต้องค่ะ ส่วน หนึ่งจุดสี่ สามเณรสังกิจจะจะพูดโน้มน้าวไม่ให้โจรประกอบพิธีพลีกรรมจนสำเร็จใช่ไหมคะ อ่า ไม่เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือผิดนะคะ ต่อไป หนึ่งจุดห้า โจรไม่สามารถทำพิธีพลีกรรมสามเณรสังกิจจะได้ เพราะสามเณรมีบุญบารมีมาก อ่ะ ถูกต้อง ในคลิปวิดีโอของเรา โจรจะนำดาบมาฟันที่ต้นคอของสามเณรสังกิจจะ แต่ปรากฏว่า ดาบงอ ม้วนพับเข้าหากัน แล้วก็หักลงทันทีใช่ไหมคะลูก อ่ะ ถูกต้องไหมคะ เก่งมาก อ่ะ ไปในข้อที่สองนะคะ หัวข้อที่สอง นักเรียนวิเคราะห์คุณธรรมแบบอย่างที่ดีของสามเณรสังกิจจะ โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่ถูกต้องและตอบคำถาม อ่ะ คุณธรรมแบบอย่างที่ดีของสามเณรสังกิจจะคืออันไหนคะ อ่ะ ใช่ เสียสละลูกก็ขีดถูกลงไป ในหน้าข้อเสียสละนะคะ อ่ะ และก็มีความมีเมตตากรุณา อ่ะ ถูกต้องค่ะ และก็รู้จักให้อภัยผู้อื่น อ่ะ ถูกต้องนะคะ อ่า มีหลายคนเสร็จแล้วเนาะคนไหนที่ยังไม่เสร็จทำให้เสร็จนะคะ อ่านักเรียนรู้สึกอย่างไรจากการปฏิบัติตนของสามเณรสังกิจจะ ให้ระบายสีลงในรูปหน้าหมี หน้าข้อความที่ตรงกับความรู้สึกนะคะลูกชื่นชอบระบายลงไปเลยจะเอาสีไหนก็ได้นะคะอ่าชื่นชมเฉยๆไม่ชอบอ่ะ ลูกชื่นชมลูกก็ระบายสีลงไป จะสีอะไรก็แล้วแต่ในหน้าหมีนะคะ หรือรู้สึกเฉยๆกับสามเณรสังกิจจาหรือเปล่าหรือไม่ชอบคะ อ่ะ ระบายลงไปนะคะลูกไปค่ะหน้าต่อไป หน้าที่ยี่สิบเจ็ด นักเรียนยกตัวอย่างคุณธรรมแบบอย่างที่ดีของสามเณรสังกิจจะมาหนึ่งตัวอย่างนะคะลูก อ่าเสนอแนวการนำแบบอย่างที่ดีเพื่อไปปฏิบัตินะคะและผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติลงในแผนภาพความคิด คุณธรรมแบบอย่างที่ดีของสามเณรสังกิจจะนั่นก็คือยกมาค่ะความกล้าหาญความเสียสละ อ่าแนวทางการนำไปปฏิบัติก็คือ รู้จักเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนเพื่อทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมค่ะอ่า เขียนลงไปเลยนะคะลูกส่วนผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็คือทำให้เป็นที่รักและยกย่องของบุคคลอื่นค่ะ อ่าทันไหมคะ มาดูย้อนหลังได้นะคะลูกนะอ่าเขียนให้สวยๆนะคะ อ่ะ ข้อที่สี่นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่องพุทธสาวกสามเณรสังกิจจะได้อย่างไรอันนี้คือ ครูป๋อมยกตัวอย่างคำตอบมาให้ลูกจะตอบนอกเหนือ จากนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ คือบุคคลที่ปฏิบัติตนดีค่ะมีคุณธรรมและเป็นแบบอย่างที่พุทธศาสนิกชนควรนำไปปฏิบัตินะคะสามเณรสังกิจจะเป็นพุทธสาวกที่มีความเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นการนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีของสามเณรสังกิจจะเนี่ยมาปฏิบัติจะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขผู้คนยกย่องชื่นชมนะคะลูกอ่า อันนี้ก็คือสรุปความรู้ความเข้าใจของสามเณรสังกิจจะนะคะ อ่ะเสร็จหรือยังคะ มีแค่สองหน้ายี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งพุทธสาวกทำให้เสร็จนะคะอ่า ในเรื่องนี้ในแบบฝึกหัดเรื่องพุทธสาวก ก็ จบนะคะ ใครที่ไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ลูกครูปอมเย็บไปอย่างช้าๆมาเด็กๆบางคนอาจจะเสร็จแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาตามแบบฝึกหัด เราก็จะมาตามแบบฝึกหัดแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่าแล้วต่อไปก็มาชมว่าครูปอมจะตามแบบฝึกหัดในกิจกรรมเรื่องอะไรนะคะอ่าสวัสดีค่ะ